อ่าโอเคนะครับ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของการดุลสมการรีดอกซ์นะครับ การดุลสมการรีดอกซ์เนี่ยนะครับ จะมีวิธีการดุลอยู่ด้วยกันอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกเรียกว่าการดุลสมการรีดอกซ์โดยใช้เลขออกซิเดชัน และอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือการดุลสมการรีดอกซ์โดยใช้ครึ่งปฏิกิริยา อันนี้เดี๋ยวครูจะไปที่ตัวอย่างเลยนะ เพราะว่าถ้าครูอ่านตรงนี้ไปนักเรียนก็จะยังคงสับสนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวอย่างกันเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ครูสอนนักเรียนในเรื่องของการนับประจุไปแล้วถูกต้องไหม การนับประจุนักเรียนลองดูนะครับ ประจุฝั่งซ้ายมือ ถ้าเรียนนับดูนะ แซด เอ็น มีประจุเป็นศูนย์เลขที่ดุลอยู่ข้างหน้าตอนนี้คือเลขหนึ่งถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นประจุของ แซด เอ็น รวมมีค่าเท่ากับศูนย์บวกกับของ เอ จี ซึ่งก็คือมีเลขหนึ่งคูณกับหนึ่งตรงนี้มีค่าเท่ากับหนึ่ง ประจุรวมของสารตั้งต้นมีค่าเท่ากับบวกหนึ่ง มาดูประจุฝั่งสารผลิตภัณฑ์นะครับ ถ้าประจุฝั่งสารผลิตภัณฑ์เนี่ยตัวนี้คือเลขหนึ่งคูณศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์ ส่วนตัวนี้ก็คือหนึ่งคูณสองมีค่าเท่ากับสองประจุฝั่งนี้มีค่าเท่ากับบวกสองนักเรียนจะสังเกตดูว่าจะสังเกตเห็นได้ว่า ประจุฝั่งสารตั้งต้นบวกหนึ่งประจุของสารผลิตภัณฑ์มีค่าเท่ากับบวกสองแบบนี้นะครับเป็นปฏิกิริยาที่ยังไม่ดุล โอเคไหมครับถ้ามันดุลแล้วก็จะเหมือนกับที่เรียนฝึกนับประจุมาก่อนหน้านี้นะครับเห็นไหมครับประจุฝั่งสารตั้งต้นเป็นบวกสามฝั่งนี้ก็จะบวกสาม ฝั่งนี้บวกสองฝั่งนี้ก็จะบวกสองด้วยอะไรแบบนี้โอเคไหมครับแต่ถ้าหากว่า ถ้าหากว่าประจุมันยังไม่เท่ากันก็แสดงว่าสมการนั้นมันยังไม่ดุล เราก็เลยต้องเริ่ม การดุลสมการรีดอกซ์ กันนะครับอ่ะทีนี้เริ่มต้นเลยเราจะต้องหาเลขออกซิเดชันของแต่ละตัวออกมาให้ได้ มาดูเลขออกซิเดชันนะครับเลขออกซิเดชันของซิงค์มีค่าเท่ากับศูนย์ เอ จี เลขออกซิเดชันเท่ากับบวกหนึ่ง เอ จี ตัวต่อมาเลขออกซิเดชันเท่ากับศูนย์และ แซด เอ็น มีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกสอง ได้เลขออกซิเดชันแล้ว เราก็จะจับโยงหากัน คู่ใครคู่มันนะ แซด เอ็น โยงไปหา แซด เอ็น เอ จี โยนไปหา เอ จี โอเคไหมครับ ทีนี้จากศูนย์กลายเป็นสองเนาะของ แซด เอ็น นะครับ จากศูนย์กลายไปเป็นสอง เลข oxidation เป็นยังไงครับ เพิ่มขึ้นไหม จากศูนย์เป็นบวกสอง เลขมันเพิ่มขึ้น โอเคไหมครับ เลขมันเพิ่มขึ้น ทีนี้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ล่ะ เพิ่มขึ้นเท่ากับสอง ถูกต้องไหมครับ นี่ถ้าคุณถามว่า แซด เอ็น มีอยู่ฝั่งละกี่ตัว แซด เอ็น มีอยู่ฝั่งละหนึ่งอะตอม ถูกต้องไหมครับ แซด เอ็น ฝั่งสารตั้งต้นมีหนึ่งอะตอม ฝั่งสารผลิตภัณฑ์มีหนึ่งอะตอม ก็จะเป็นเพิ่มขึ้นเท่ากับสองคูณหนึ่งอะตอม เท่ากับสอง อันนี้คือจำนวนอะตอมนะ เลขหนึ่งตรงนี้นะครับ คือจำนวนอะตอม สองคูณหนึ่งมีค่าเท่ากับสอง ต่อมามาดูฝั่ง เอ จี บ้าง เอ จี จากบวกหนึ่งกลายไปเป็นศูนย์ เลขมันเป็นยังไง ลดลงไหม ลดลงเนาะ ลดลงหนึ่งใช่ไหมครับ จากหนึ่งเป็นศูนย์ลดลงหนึ่ง ซึ่ง เอ จี แต่ละฝั่งมีอยู่อย่างละเท่าไหร่เอ่ย เอ จี ฝั่งสารตั้งต้นมีหนึ่งอะตอม ฝั่งสารผลิตภัณฑ์ก็มีอยู่หนึ่งอะตอม ถูกต้องไหมครับ ก็จะเป็นหนึ่งคูณหนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่ง โอเคไหมครับ พอได้ตัวเลขตัวนี้แล้วครับนักเรียน พอได้ตัวเลขเพิ่มตัวเลขลดตรงนี้ เนี่ย เลขสองกับเลขหนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็จะเอาตัวเลขนี้ไปวางสลับกัน โอเคไหม เราจะไปวางสลับกัน วางสลับกันยังไง ก็คือเลขสองมาจากการเปลี่ยนแปลงของซิงค์ครับนักเรียน เลขสองเนี่ยนะ เลขสองมาจากการเปลี่ยนแปลงของซิงค์ เราจะเอาเลขสองนี้ไปวางไว้หน้า เอ จี วางแบบนี้เลย เอาสองไปวางไว้หน้า เอ จี ส่งผลให้ เอ จี ฝั่งสารตั้งต้นมีอยู่สองตัว ฝั่งสารผลิตภัณฑ์ก็ต้องมีสองตัวด้วย ก็เลยต้องวางเลขสอง โอเคไหมครับ พอวางเลขสองเสร็จปุ๊บ อ่า เราก็เอาตัวเลขหนึ่งนี่ไปวางด้วยนะครับ แต่ปกติเลขหนึ่งเราจะไม่เขียนกันนะ แต่อยากให้นักเรียนเข้าใจว่าเราต้องมีการวางตัวเลขสลับกัน เลขหนึ่งมาจากการลดลงของ เอ จี เราก็จะเอาเลขหนึ่งนี้ไปวางไว้หน้าของ แซด เอ็น โอเคไหมครับ วางไว้หน้า แซด เอ็น ส่งผลให้ แซด เอ็น ฝั่งซ้ายมือมีอยู่หนึ่งตัว ฝั่งขวามือก็ต้องมีหนึ่งตัวด้วยเช่นเดียวกัน โอเคไหมครับ พอวางตัวเลขครบสี่ตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเช็คประจุดู ประจุฝั่งซ้ายมือ อ่า ประจุฝั่งซ้ายมือน่าจะประจุคล่องแล้วนะ หนึ่งคูณศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์ สองคูณหนึ่งมีค่าเท่ากับสอง เพราะฉะนั้นประจุรวมฝั่งซ้ายมือมีค่าเท่ากับบวกส อง อ่ามาดูประจุฝั่งสารขวามือหรือว่าฝั่งของสารผลิตภัณฑ์กันนะครับ ก็คือประจุจะมีสองคูณศูนย์เป็นศูนย์แล้วก็หนึ่งคูณสองเป็นสองเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับประจุเท่ากันแล้วก็คือมีค่าเท่ากับบวกสอง โอเคไหมแบบนี้คือสมการดุลเรียบร้อยแล้วเช็คอะตอมดูซิงค์ฝั่งนี้มีหนึ่ง ฝั่งนี้ก็มีหนึ่ง เอ จี ก็มีอยู่ฝั่งละสองตัวโอเคไหมครับประจุดุลอะตอมดุลก็สมการนี้ดุลเรียบร้อยนะครับ ข้อต่อมาเดี๋ยวครูจะให้พวกเราทำเองประมาณสามนาทีนะครับกดหยุดวิดีโอนี้ไว้นะครับ แล้วก็มา เปิดดูเฉลยกันนะครับ โดยเริ่มจากหาเลข oxidation ก่อนนะสรุปอีกรอบนึงนะหาเลข oxidation เสร็จปุ๊บดูจำนวนเพิ่มจำนวนลดแล้วก็ไปวางตัวเลขสลับกัน โอเคนะครับ อ่ะหยุดวิดีโอเลย โอเคนะครับตอนนี้นักเรียนก็คงจะหา ตัวเลขที่ดุลเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูเฉลยกันนะครับเริ่มต้นหาเลข oxidation ก่อน ก็คือศูนย์ บวกสองบวกสามและศูนย์ถูกต้องไหมครับหลังจากนั้นโยงไปหาของมัน ครูขอลบตัวเลขข้างบนนิดนึงก่อน อ่ะโยงไปหาคู่มัน เอ แอล โยงไปหา เอ แอล เอฟ อี โยงไปหา เอฟ อี โอเคไหมครับ เอ แอล จากศูนย์เป็นบวกสามตัวเลขแบบนี้เราเรียกว่ามันเพิ่มขึ้น โอเคไหมครับเพิ่มขึ้นโดยที่อลูมิเนียมฝั่งซ้ายมือมีหนึ่งฝั่งขวามือก็มีหนึ่งเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเพิ่มขึ้นสามตัวเนาะศูนย์ไปเป็นสามใช่ไหมครับสามคูณหนึ่งมีค่าเท่ากับสาม อันต่อมาเป็นของ เอฟ อี เอฟ อี ฝั่งสารตั้งต้นนะครับเป็นบวกสองผลิตภัณฑ์เป็นศูนย์จากศูนย์จากบวกสองเป็นศูนย์เลขมันลดลง ลดลงสอง เอฟ อี มีอยู่ฝั่งละหนึ่งตัวก็จะเป็นสองคูณหนึ่งเท่ากับ สองโอเคไหมครับเห็นไหมเราได้ตัวเลขเพิ่ม เราได้ตัวเลขลดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาตัวเลขไปวางสลับกัน นะครับเลขสามอ่ะพูดถึงเลขสามก่อนก็แล้วกันเลขสามตรงนี้ อ่า เลขสามมาจากการเปลี่ยนแปลงของอลูมิเนียมถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาเลขสามไปวางไว้หน้า เอฟ อี ถ้าเราวางเลขสามฝั่งนี้เสร็จปุ๊บส่งผลให้ เอฟ อี ฝั่งซ้ายมือมีสามตัวฝั่งขวามือก็ต้องมีสามตัวด้วยก็เลยวางเลขสามฝั่งขวามือด้วย โอเคนะต่อไป เลขสองเลขเนี้ยนะครับมาจากการเปลี่ยนแปลงของ เอฟ อี เราก็เลยต้องไปวางสลับไว้หน้าของ เอ แอล ส่งผลให้ เอ แอล ฝั่งซ้ายมีอยู่สองตัวฝั่งขวามือก็ต้องมีสองตัวด้วยก็เลยต้องวางเลขสอง พอวางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมานับประจุดูทั้งสองฝั่ง อ่า ประจุฝั่งซ้ายมือหรือว่าฝั่งสารตั้งต้นนะ อ่ะ นับช้ารอบสุดท้ายนะ ก็จะเป็นสองคูณศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์ สามคูณสองมีค่าเท่ากับหก ประจุฝั่งนี้เป็นบวกหก อ่า ประจุฝั่งสารผลิตภัณฑ์ล่ะ ก็จะเป็นสองคูณสามเป็นบวกหก สามคูณศูนย์เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นประจุรวมมีค่าเท่ากับบวกหก เท่ากันยัง เท่ากันแล้วนะ ประจุรวมเป็นบวกหก เท่ากันนะครับ ตัวเลขที่ดุลได้ก็คือ สอง สาม สอง สาม